10 เช็คลิสต์ว่าแฟนคุณกำลังนอกใจหรือเปล่า 1. โทรศัพท์เริ่มหวงผิดปกติ ไปไหนต้องพกเข้าห้องน้ำก็ไม่วาง โทรศัพท์มักคว่ำหน้าจอตลอด พอเราเผลอจับจะสะดุ้งทันที 2. เวลาเริ่มหายแต่เหตุผลเพิ่ม ทำงานประชุมเหนื่อยรถติด ฟังดูปกติทุกอย่าง แต่เวลาให้เราน้อยลงเรื่อยๆ 3. จากคนที่เคยเล่า กลายเป็นคนที่เงียบ ถามก็ดูรำคาญ ไม่ถามก็เหมือนไม่อยากคุย 4. อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบไม่มีเหตุผล บางวันดีมาก บางวันหงุดหงิดใส่ ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไร 5. เริ่มติเราในเรื่องเดิมๆ เรื่องที่เมื่อก่อนรับได้ ตอนนี้กลับกลายเป็นปัญหา เหมือนเราเป็นคนผิดอยู่ฝ่ายเดียว 6. ไม่ค่อยอยากแตะตัว ไม่กอดไม่จับไม่ใกล้ ไม่ได้ทะเลาะ แต่ความห่างมันชัดมาก 7. เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นผิดปกติ แต่งตัวเปลี่ยนสไตล์ แต่ไม่ใช่เพื่อเรา และไม่เคยบอกว่าไปไหน 8. ชื่อบางคนถูกพูดถึงบ่อย หรือบางชื่อไม่ถูกพูดถึงเลย ทั้งที่ควรจะพูด อันนี้แหละน่าสงสัย 9. พอเราถามตรงๆ กลับกลายเป็นว่าเราผิด หาว่าเราคิดมาก หึงเกินไป แทนที่จะตอบให้ชัด 10. สัญชาตญาณของคุณ เริ่มเตือนซ้ำๆ อึดอัดไม่สบายใจ ต่อให้ยังจับไม่ได้ ใจคุณรู้แล้ว ถ้าคุณเช็คแล้วตรงหลายข้อ บางทีคำตอบ อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ยิน แต่เป็นความจริง ที่คุณควรยอมรับ